สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับก๊อฟสายลุยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็พาขึ้นป่าขึ้นดงคือเก่าละจ้ะเก็บน้ำยางแล้วก็มาขึ้นช่วงบ่ายเนาะจ้ะเนาะมาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้เฮ็ดหลายบ่จ้ะดอกแรกแห้งมาเลยจ้ะน่าจะหมานจ้ะมื้อนี้มาเลยเห็ดไข่ไงพี่น้องเอ้ยสวยค่ะไปลุยกันเลยย่างมาพ้อเห็ดผึ่งเขาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมู่หนึ่งอรวดนี่จะขายยังไงไงอืมนี่นะว้าวยอดอีกดอกนึงพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้องอืมสวยๆเลยจ้ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยย่างมาแกก็มาพ้อเห็ดเพิงนี่เพิงเขาใหญ่พี่น้องเอ้ยดอกเดียวนี่บ่อืออู้น่าจะกินได้อยู่เพิงเขาใหญ่มาค่ะย่างขึ้นมากับมาพ้อจีเห็ดอันตะไคร้อีกเนาะค่ะเนาะมีจีเดียวนึงพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะดอกเดียวย่างสวยพี่น้องเห็ดมันปูสวยมากดอกไงค่ะพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูมีดอกเดียวนี่บ่เฮียแต่จะมีดอกเดียวพี่น้องดอกเดียวนี่ล่ะสวยคักจังสี่แล้วพี่น้องนั่งดูฝนก็เห็นเห็ดผึ่งเถ่าไม่ได้บุเถ่าบ่เนาะ
เขาก็กินได้คือเก่ามันจังบ่ได้ยำอะ
เอาอย่างเดียว
หมูมาตัดตีนก่อนมึงอย่าตัดให้
เออ
โอ้โมมหลุดเลยนั่นนั่น
เอา ดอกบักใหญ่ค่ะ
<laughs>
พี่น้องจ๋าขากลับจ้าสาวนภาพาลุยย่างไก่เห็ดจ้าพี่น้องทาดาดันดันดันทันทันเห็ดเพิงเห็ดเพิงเห็ดเพิงอย่างเนี้ยเนี่ยพี่น้องเพิงอย่างนี้คะ
ยุ่งจักติ
แล้วพี่ย่างไก่เฮ็ดหยัง
เห็นเนาะ
อุ้ยสวยค่ะพี่น้องมึงเนี่ย หลังตุ้งตุง ขออนุญาตตัดได้จ้ะเด้อ โอ้ยกิ่งตก จ้ะสวยๆเลยจ้า ว้าวพี่น้องจ๋าเห็ดแดงเถ่า เนี่ย อืม เป็นเต่าอยู่บ่นี่ เถ่าแท้ โอ้ยจนทองเหลืองล่ะ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดเถ่าพี่น้องเอ้ย จะเสียดายเนาะ เห็ดแดง เถ่าล่ะ บ่เอาละไปโอ้ย ย่างมาเหมิดดอยพี่น้อง โอ้ย ดีใจแห้งแท่นี้แม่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  เหมิดดอยจนสิขากลับแล้วพี่น้อง งามคัก
เคลียร์เคลียร์เคลียร์โบ ได้ดอกเดียวชื่นใจ ดีแล้ว
ไปไหนเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่พอดอกบรานนั่น
สุดยอด
เย็บ
สวยค่ะ ละโงก พี่น้อง ขาเมีย สิเมียบานแล้ว เห็นจุ่มละโงก จุ่มเดียว แต่เมื่อกี้ได้ไข่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง น่าจะ ลูกหลงเลยวะนี่ มีจุ่มเดียวนึงพี่น้อง บัดนี้เขาสิได้หาทางเมียละบัดนี้ อวยเมียบ้านเมียซองเสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็บ่ค่อยได้ดอกจ้านี่